โอเค มาเริ่มกันเลย วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Mini World Block Art กันนะคะ คือวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น คือแบบวันนี้นะคะเราได้ไปเจอแอปหนึ่งนะคะ เป็น แอปไอ้เนี่ยแหละค่ะ เป็นเป็นแอปที่ถ่ายและถ่ายด้วยแล้วก็เปิดไมค์ได้ด้วยนะคะ เลยวันนี้ก็เลยมาแบบมาลองฝึกทำดูนะคะ ก็นี่ก็เป็นคลิปแรกในการเล่นแบบนี้เนาะ เดี๋ยว เอาเป็นว่าเดี๋ยวทำอะไรก่อนดี เออ ลืมบอกนะคะ คือต้องขออภัยด้วยนะคะที่แบบไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ทำตั้งแต่ตอนแรกนะคะ คือ คือพอดีว่า คือตอนนั้นยังหาแอปนั้นไม่เจอค่ะเลยต้องขออภัยด้วยนะคะ เลยแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอิ่ม ที่จริงเราก็เคยทำคลิปนี้แล้วค่ะ แต่ว่ามันมีอันนึงอ่ะมันมาหลอกค่ะ มัน ก็คือฟินิกอะค่ะ ก็เลยแบบลบ ลบคลิป ลบคลิปอันนั้น แล้วก็โอ้โห เลือดลดแล้ว โอเค ไปตายซะ ไปตาย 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 เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ รอสักครู่นะคะ โอเค มาเริ่มกันเลย โอเคค่ะทุกคนที่เราซ่อมบ้านเสร็จแล้วนะคะ คือลืมบอกไปอย่างนึงนะคะ ก็คือบ้านของเราโดนไข่ตูมตามนี่แหละค่ะระเบิดนะคะ ก็คือตอนแรกอะเราลืมถ่ายตอนที่เราพูดคำว่าไข่ตูมตามค่ะ ก็ต้องขออภัยนะคะ ในตอนนี้เราก็จะมา ฆ่า monster กันนะคะ อืม น่ากลัวจังเสียง ที่จริง กลัวนะคะมันไม่น่ากลัวแต่เสียงน่ากลัวมากกว่า โอ้ my god ที่จริงเล่นเกมนี้มานานแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า โอเคนะคะทุกคนวันนี้นะคะก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะคะ เพราะพอดีว่ามีคนโทรมาหลายสายมากเลยค่ะ และตอนนี้มันก็ไม่ค่อยว่างนะคะเฮ้ยตอนนี้นะมันแบบ มันอยู่เงียบๆเลยค่ะ คือเจ้าของนี่ก็ไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์ด้วยนะคะ งั้นก็ ขอแค่นี้พอนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Phoenix play story นะคะ บ๊ายบาย รักๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ